คลิปนี้ไม่ได้มีวิธีสอนถักนะคะ ไม่มีเลย แต่มีคำถามของหลายๆคนนะคะว่าไหมพรมสามพายเนี่ย มันสามารถใช้ถักมาลัยได้ไหม หลักๆคือใช้ถักมาลัยนะคะ แล้วก็พวกดอกไม้อะไรพวกเนี้ย มันใช้ได้นะ ใช้ถักมาลัยเลย ก็จะเป็นไหมพรมสามพายแบบนี้นะคะ เป็นไหมพรมอะคริลิกนะ ตัวเส้นไหมเขาจะเหมือนตัวไหมพรมวิกเกิล ไหมพรมวีนัสนะคะ เหมือนกัน จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้หนีบนะคะ ถ้าใครสนใจไหมก็สั่งได้ หรือสนใจวิธีถักก็สามารถเรียนได้นะคะ สมัครเรียนได้นะ มีทั้งราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ราคาเต็มก็คือห้องเรียนหลักนะคะ ห้องเรียนหลักก็คือรับสมาชิกปกติ แต่ว่ายังไม่ได้เหมือนประมาณว่า คือมันยังไม่ค่อยมีรูปแบบมากนะคะ ยังไม่ค่อยมีรูปแบบเยอะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์รับ แต่ถ้ามีคนถามก็จะบอกว่ามีสอนอะไรบ้างนะคะ หลักๆตอนนี้ที่ลงไปก็คือมาลัย แต่ว่าใครที่ต้องการลงแบบต้องการค่าสมัครแบบราคาเบาๆอ่ะ ก็สามารถ คือมันมีห้องเรียนเดี่ยวอยู่นะคะ ราคาก็ 99 บาทบ้าง 100 กว่าบาทอะไรเงี้ย ก็คือสามารถจ่ายได้นะคะ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเนาะ สามารถจ่ายได้เพราะราคาเบาเบาๆนะคะ จะได้ทั้งได้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะคือลงทุนน้อยนะคะ ลงทุนน้อย ตัวนี้เป็นไหมพรมสามพายนะ เนี่ยสามพายทั้งหมดเลย ก็คือมาแนะนำชิ้นงานนะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ สีครีมแล้วก็ขั้วเขียว ตัวนี้ยังไม่ได้หนีบนะ อันนี้หนีบแล้ว อันนี้หนีบแล้ว แล้วก็ใส่พวงแล้วเรียบร้อย ก็คือข้อเสียของสามพาย ก็คือ มันจะไม่ค่อยมีความแข็งแรงอ่ะ เนี่ย ไม่ค่อยมีความแข็งแรง แต่ว่าเราสามารถปรับ เขาเรียกว่าปรับแพทอะ ปรับการถักให้มันแข็งแรงขึ้นได้นะคะ ปรับแพทนะ แต่ถ้าใครต้องการคือส่วนมากเราจะคุ้นหูกับ ไหมพรม4พายเนาะ ตัว3พายนะเส้นจะเล็กกว่า4พายนะคะ4พายที่ใช้ก็จะเป็นวีนัสถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็สามารถไปใช้วีนัสได้นะคะ หนีบแล้วก็ กลีบเขาก็ ใช้ได้แหละแต่ว่าถักไม่ค่อยสวยนะคะ ฝีมือการถักก็จะประมาณนี้แหละ องค์ประกอบก็คือไปดูตอนนู่นแหละเสร็จพวงเลยสวยไม่สวยนะ เข็มที่ใช้จะเป็นขนาด 1.2 1.2 นะคะเป็นเข็มทิวลิป ถ้าเราใช้4พายถักก็จะใช้ 1.2 เหมือนกัน 1.25 นะ ถ้าใครต้องการงานละเอียดก็ใช้ 1.1 งานก็จะออกมาละเอียดนะคะ ก็จะมีความแน่น หรือถ้า เรามีเทคนิคนะคะคนที่เขาชำนาญแล้วอ่ะ 1.2 หรือ 1.3 อะไรพวกนี้ก็สามารถถักให้งานแน่นได้นะคะงานละเอียดได้ มันขึ้นอยู่กับ ความถนัดของคนถักนะคะเรื่องการใช้เข็มนะ ขนาดเข็มนะคะ ขนาดเข็มถัก เนี่ยนะ กลีบก็จะบางๆ จะบางกว่า4พายนะคะปกติงานอันนี้ถ้าต้องการให้ออกมา กริปจริงๆเลยอ่ะ จะใช้เป็น ด้ายซัมเมอร์ เป็นด้าย soft อะไรพวกนี้ เบอร์ 20 เบอร์ 18 นะคะ ด้ายที่มันเป็นเกลียวอะ ที่มันเป็นด้ายนะคะ ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ไหมพรมอะ อันนั้นอะงานจะออกมาละเอียดแล้วก็สวยมากๆนะคะ แต่เนี้ย เวลาที่เราใช้ไหมพรมมันจะเห็นเป็นขนเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นด้ายนะคะ พวกไหมซอฟต์ไหมอะไรพวกเนี้ย มันจะมองเห็นเส้นเป็นเกลียวอะ งานมันจะสวยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะตัวไหมพรมอะราคามันจะค่อนข้างที่จะถูกกว่า การขายงานมันก็คือการ ตั้งราคาแล้วก็ขายงานมันก็จะง่ายกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราอะ มีตลาดแบบไหน มีตลาดที่ดีอยู่แล้วลูกค้าฐานลูกค้าที่ดีอยู่แล้วอะการขายก็ไม่มีปัญหานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ เลิกงานมาก็ ทำคลิปหน่อยนึง แต่ไม่ใช่คลิปถักนะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวมาคิดอีกทีนึงว่าจะ สอนถักอะไรลงหน้าเพจนะคะ เพราะว่าถ้าจันทร์ถึงเสาร์เนี่ย เวลาไม่มีเลย เพราะว่าทำงาน6โมงเช้า 6โมงเช้านี่คือทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ถึง6โมงเย็นคือเลิกงาน ตื่นเตรียมตัวไปทำงานอีกนู่นเนี่ยตีห้า กว่าจะถึงห้องก็ทุ่มกว่าๆ ก็กินข้าวบ้างอะไรบ้างเงี้ย เวลาก็ไปแหละ 2ทุ่ม แล้วก็นอนไม่เกิน3ทุ่มนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไร ตอนนี้ก็งดรับออเดอร์ไปก่อนนะคะ เพราะว่ารับปากไปหลายคนแล้วก็ทำไม่ได้นะ ไงต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าทำไม่ได้มันไม่มีเวลาจริงๆ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ รอนะคะ รอ 3-4 เดือนเลย อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ฝีมือได้ออกมาประมาณนี้นะ เป็นคนถักงานไม่ค่อยสวยอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยสวยเป็นเรื่องปกตินะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆคนนะคะที่งานไม่ค่อยสวยแต่ก็ ชื่นชอบในผลงานนะคะ อันนี้ก็หนีบมาจนเสร็จแล้ว ก็จะมา รัดแบบนี้นะ รัดเสร็จก็จะไปจัดกลีบอีกรอบนึง จะได้เป็นแบบนี้นะ นะคะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะไหมพรม3พายสามารถถักมาลัยได้ 100% นะคะ แค่เส้นมันจะเล็กกว่า4พายนะคะ4พายที่เราคุ้นเคยก็คือ4พายวีนัสนะคะ ถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบก็จะเปรียบเทียบกับเส้น4พายนะ มันจะเล็กกว่านิดนึงนิดเดียว มันก็จะหลอนๆมือหน่อย แต่โดยรวมแล้วถักมาลัยได้ แน่นอน 100%